เหนือสุดอีสานคือเมืองด่านซ้ายภูเขามากมายแฝงไว้ด้วยวัฒนธรรม ผีตาโขนคือชื่อเสียงเรื่องลือนามช่างสวยงดงามฮาโลวีนเมืองไทยจากหวดนึ่งข้าวเอามาทำเป็นหัวโขนหน้ากากโคนก้านมะพร้าวสีสดใส จมูกยาวแหลมคล้ายงวงช้างใหญ่ ตกแต่งแต้มลาย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับพบกับพวกเราสองคน
พ่อจ๋าแม่จ๋าพาเที่ยว
พาเที่ยว
ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่วัดมนชัยจุดเริ่มต้นของงานเทศกาลผีตาโขนแต่ก่อนที่เราจะไปชมบรรยากาศของงานเทศกาลผีตาโขนเราก็ไปที่วัดพระธาตุศรีสองหลัก แล้วก็จุดชมวิวสุดทางที่ด่านซ้ายนะคะ ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของอำเภอด่านซ้ายเลยสำหรับพระธาตุศรีสองหลักเนี่ยก็คือจะเป็นพระธาตุสำคัญของชาวอำเภอด่านซ้าย ก็เป็นพระธาตุเก่าแก่สร้างมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาละ
ไทยร่วมใจกันประหยัด ไปดูวัฒนธรรมที่งามแท้เป็นศิลปะพื้นบ้านตื่นตาแล ดูของแท้ของจริง Amazing Thailand
ของที่ระลึกงานผีตาโขน กิฟเหรอ อ๋อ
เนี่ยกิฟติดผม
เท่าไหร่นะ40 บาท กิฟ อย่างนี้เท่าไหร่เอ่ย
ไม่ใส่มือถือเหรอ
ไม่ใช่เอามันเอาไปห้อยประดับตกแต่งอะไรอย่างเงี้ย ราคาลาบูบู ลาบูบูเวอร์ชัน
ลาบูบูเวอร์ชันตะโขนเท่าไหร่นะ
ผีตาโขน 250 บาท
อ่า
นี่ไง ต่างหูของปีที่แล้ว เนี่ย ปีแล้วซื้อต่างหูมาเลยเอามาใส่โอ้ยเสื้อก็น่ารักอ่ะ เขาต้องอันนี้ไปตัดเองหรือเปล่าหรือมีแบบนี้ อ๋อเหรอ อ๋อ เท่าไหร่นะ
จากที่เดินเลือกกันอยู่นานเราก็โดนมาแล้วนะครับสำหรับเสื้อคู่นะครับ2ตัวตัวละ180 บาทนะครับส่วนเสื้อครอปตัวละ150 บาทครับ เจ้าของร้านใจดีลดให้10 บาทเหลือ320
เดินยังไม่พ้น19เลย ได้เสื้อแล้วจะขาดกางเกงได้อย่างไร นี่ อันนี้เป็นงานมือนะเขาบอกว่าอันนี้เป็นงานวาดเอง เป็นฝีมือเด็กวาดนะคะ แล้วก็ช่วยอุดหนุนเขาตัวละ200 บาท เอามาใส่กับคู่กับเสื้อ
เหนือสุดอีสานคือเมืองด่านซ้ายภูเขามากมายแฝงไว้ด้วยวัฒนธรรม ผีตาโขนคือชื่อเสียงเรื่องลือนามช่างสวยงดงามฮาลือเมืองไทยจากหวดนึ่งข้าวเอามาทำเป็นหัวโขนหน้ากากโขนก้านมะพร้าวสีสดใสจมูกยาวและ
ณจุดตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดที่จะตั้งขบวนบรรดาผีตาโขนใหญ่น้อยนะครับก็จะมารวมกันอยู่ตรงนี้นะครับประมาณช่วง 10 โมงก็จะเริ่มตั้งขบวนกันละก็ตอนนี้ก็รอประธานในพิธีมากล่าวเปิดอยู่นะครับแล้วก็จะเริ่มพิธีกันครับ
เหมือนแฟนซี ลวดลายดูน่าขำ เสียงกรุงกลี จากเอวสายย้ายระบำ ช่างดูงดงามน่าทึ่งตะลึงแล เที่ยวเมืองไทยร่วมใจกันประหยัด ไปดูวัฒนธรรมที่งามแท้เป็นศิลปะพื้นบ้านตื่นตาแล ดูของแท้ของจริง Amazing Thailand
ก็ผ่านกันไปแล้วนะครับสำหรับขบวนแห่ผีตาโขนที่สนุกสนานและบรรยากาศก็คึกคักมากๆครับ
ใช
บ่อกได้คำเดียวเลยว่าม่วนคักๆก็ถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ดีงานหนึ่งเลยของที่จะช่วยประชาสัมพันธ์ประเทศไทยนะครับ
ว่า ม่วนคัก
แล้วก็อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย
ใช่ค่ะ
ให้เป็นที่รู้จักไปทั่วโลกนะครับ เพราะว่าที่เราเห็นกันวันนี้นี่ก็มากันทุกทั่วสารทิศเลย
ใช่ ใช่จริงๆแม้แต่ชาวต่างชาติเนี่ย
ทั้งคนไทยและต่างชาติใช่
ยังข้ามมาแล้วเราเห็นเสื้อทีมเนี่ยโหมาจากทางภาคใต้ก็มีนะกระบี่อะไรก็มีอยากจะเชิญชวนนะคะว่าจริงๆงานผีตาโขนเนี่ยคือเป็นงานประเพณีที่ควรจะมาเป็นอย่างยิ่งอย่างน้อยมาชมสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ
อ่า ใช่ มาร่วมกันสนุกสนานเพราะเป็นงานที่สนุกจริงๆครับ ก็ยังไงวันนี้พ่อจ๋าแม่จ๋าพาเที่ยวตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย